สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอรีวิวลิปสติก MAC นะคะ แล้วก็มาต่อคลิปสองกันเลยเนาะนี่ เหลืออีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็เริ่มต้นจากสีนี้เลย สีที่เราทาอยู่นะคะ ก็จะเป็นรุ่นรุ่น Pro Long Wear นะคะ เป็นรุ่นแท่งผอมๆ ยาวๆ นี่จะเป็นรุ่นนี้นะคะ นี่ สี Good to Go รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นแบบติดทน เนื้อมันจะแห้งนิดนึงอะค่ะ มันแต่ว่ารุ่นเนี้ยติดทนมาก สีเนี้ย Good to Go เนี่ยแอบคล้ายกัน คล้ายกันเลยกับสีมอแรงนะคะ ที่เขาฮิตกันที่เป็นส้ม สีส้มนีออนนะเนาะ สีมอแรงเนาะ สีแบบสีเหมือนกันเด๊ะๆเลยอะแต่ว่ามอแรงสีความชุ่มชื่น ความชุ่มชื้นอะมันจะเยอะกว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจะแบบ หนึบๆอะหายหายไปเลยกับปาก ก็จะได้ประมาณนี้เป็นโทนส้มอมแดงก็คือทาปุ๊บ เห็นเห็นเลยค่ะ ปาก ปากแบบเด่นมาแต่ไกลเลย <laughs> ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่เราทาให้ดูแล้วนะ ก็ จะได้ลองต่อไปเลย แล้วเราก็เลือกทารุ่นที่แบบติดทนก่อนด้วยเนาะ อืม อืมก็จะ วันนี้เราจะใช้ eye remover ลบ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานอะ แล้วแบบทาไปแล้วไม่ค่อยจะเห็นความแตกต่างเลยระหว่างสีแบบ สีนูด กับสี ที่แบบนูดชมพูนูดส้มนูดอะไรมันไม่ค่อยแตกต่างอะเราก็เลยวันนี้เราก็เลยลงทุน <laughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่นนี้แท่งผอมๆเหมือนกันรุ่นนี้ก็ใช้ดีมันเป็นรุ่น Sheen Supreme ก็คือความมันวาวระดับสิบ นี่ ถ้าเกิดแบบคนที่ชอบทาลิปกลอสอ่ะเราแนะนำนะน่าจะชอบรุ่นเนี้ย ความแบบได้ความชุ่มชื้นแบบมากเหมือนทาลิปกลอสเลยอ่ะ แต่ว่ากลบสีปากเราได้นิด มันจะเป็น โทนแบบว่าส้มโครัล ทาแล้วแบบ เป็นดูสดใสอ่ะ อืม สวยมากนะสีเนี้ย ขนาดเราเป็นเป็นชะนีที่ชอบลิปสติกนะ matte อ่ะก็ยังชอบเลยนะรุ่นเนี้ย คือมันจะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นที่แบบลื่นๆ creamy เหมือน gloss อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยกลบสีปากเราอะแต่รุ่นเนี้ยมันจะกลบสีปากเรามิดเลย รุ่น Sheen Supreme สีก็ทาดัสก็ทาแดสก็ทาเราอ่านอ่านไม่ถูกอะ ลองดูนะนี่ ก็ทาแดส นี่รุ่นนี้นะคะ นี่ได้สีนี้ ได้สีส้มแบบ ส้มโครัล บางใสอะไรเงี้ย แต่กลบสีปากเราได้มิดเลย ต่อไปนะคะ ก็จะก็ยังคงเป็นโทนส้มอยู่เนาะ เดี๋ยววันนี้จะเอาโทนส้มดีกว่า อืม ก็ขอลบก่อน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสี อ่า ลาเวซิ่ง นี่จะเป็นสีนี้ ลาเวซิ่ง เป็นเนื้อครีมชีสนะคะ ก็จะเป็นเนื้อแบบลื่นๆนิดนึง ดูแบบทาแล้วดูปากสุขภาพดีไม่ลอกไม่เป็นขุย ส่วนใหญ่อะที่เคาน์เตอร์เขาบอกมาว่า ส่วนใหญ่เนื้อที่ขายดีก็จะเป็นแบบพวกอย่างเงี้ย อืม อืม อันนี้ก็จะคล้ายกันเลยกับสี ก็อตแดดรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นส้ม แต่ตัวนี้เราว่ามันจะออกส้มส้มกว่านิดนึงอ่ะ นี่เดี๋ยวเราเทียบให้ดู เนี่ย อันนี้มันจะแบบ ฉ่ำระดับสิบ อืม ไม่รู้เห็นเรา นี่นะคะ ก็จะสีคล้ายๆกันเลยแล้วว่าเป็นตัวตายตัวแทนกันได้นะ เพราะว่ารุ่นเนี้ย รู้สึกว่าแท่งผอมๆเนี่ยมันจะแพงกว่ารุ่นเนี้ย อยู่ประมาณร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ อืม อืม ก็จะได้สีนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นสี สีเวกัสโวล โวลโวลเย่เย่ <laughs> เป็นสีนี้นะคะ เวกัสโวล เป็นเนื้อ Amplify เป็นโทนส้มเหมือนกัน แต่เป็นแบบส้มที่ เข้มขึ้นมาจากสี ลาเวซิ่งอยู่หนึ่งเฉดหนึ่ง step อันนี้ลาเวซิ่งนะคะ อันนี้เวกัสโวล นี่อันนี้มันจะออกอมน้ำตาลหน่อยนึงเนาะ สีลาเวซิ่ง อันนี้เป็นสีเวกัสโวลนะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเนาะ อืม มันก็จะเป็นโทนส้ม เราแบบ เราจะทาสีเนี้ย วันไหนที่ขี้เกียจแต่งตา ก็คือเขียนคิ้ว แล้วก็ปัด blush on ที่เป็นเนื้อครีม ทับเข้าไปข้างในที่เป็นสีของที่ Concept Girl ที่ Mink Beige ที่เป็นโทนนูดส้ม เบาๆ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็เราก็จะทาลิปสติกสีนี้ มันก็ดูแบบ ดูดูสดใสขึ้นมาเลยว่าบางวันที่เราแบบขี้เกียจแต่งหน้าเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลือกลิปสติกที่ดูทาแล้วดูสดใสสดใสอะไรเงี้ย เนาะมันก็ อืม มันก็ดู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 ไม่ป่วยอะดูไม่โทรมถ้าเกิดยิ่งวันไหนเราแบบเหนื่อยเหนื่อยโทรมๆแล้วไม่แต่งหน้าด้วยแล้วเราทาลิปสติกสีนูดอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งดูแบบ ดูโทรมอะดูไม่โอเคแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็จัดลิปสติกสีแบบเจ็บๆเลย เข้าทางเราเลยเนาะ <laughs> ต่อไป จะเป็นสีแบบชมพูแล้วแหละ ชมพูบานเย็นอะไรเงี้ย เนาะเริ่มที่สีนี้ก่อนเลยแบบ เนี่ยสองสีนี้นะคะ อ่าเซนต์เจอร์แมนก่อนแล้วกันเนาะ เป็นแบบสีแรกๆเลยที่ซื้อของ MAC สีนี้ชมพูบาร์บี้บาร์บี้ นะคะ เป็นเนื้อ Amplify เนาะ สาวๆที่แบบแซ่บๆอ่ะ น่าจะมีกันทุกคนนะสีเนี้ยดูแบบ เป็นชมพูอมม่วงทาแล้ว คุณจะเปรี้ยวมาก อืม แบบ ทาแล้วแบบ คือเราปัดแก้มโทนส้มไง มันก็อาจจะดู วันเนี้ย เราปัดแก้มโทนส้ม แต่ทาแล้วแบบ เปรี้ยวมากนะ อืม แต่งตัวแบบลุคบาร์บี้บาร์บี้ แบบ ใส่ big eye แล้วก็ทาวิ้งวิ้งที่หัวตาอะไรเงี้ย อืม มันก็จะดูแบบ ดูดูโอเคกว่านี้นะ อันนี้เราแบบ แก้มเราก็มาโทนส้มแล้วเนาะ มันก็เลย มันจะเป็นชมพูอมม่วง อ่อนมาก สีอ่อน ที่แบบไปไหนคือเขาก็ต้องทักทักสีปากก่อนเลย เราทาสีเนี้ยไปงานแต่งงานพี่สาวอะมีแต่คนทักอะว่าทาลิปสติกสีอะไร <laughs> มัน ช่วงนั้นแบบมันออกมาแรกๆเนาะ มันก็แบบ ไม่ค่อยมีใคร รู้จักเท่าไหร่ อืม อันนี้นะคะ เมื่อกี้สีเซนต์เจอร์แมนเนาะ เราว่าสีเซนต์เจอร์แมนอะผสมกับสีพิงค์นูโวอะ สวยมาก มันจะแบบ มันจะดูไม่ไม่ซีดจนเกินไปอะเดี๋ยวเราจะจะทำให้ดูเนาะ นี่เมื่อสักครู่ เซนต์เจอร์แมน ถ้ามีเซนต์เจอร์แมนแล้วคุณต้องมีสีนี้ สี limited ตัวนี้คินอ่าสีวิวากรามนิกกี้นะคะ เนื้อซาติน เนี่ยสาวๆหลายคนก็ต้องมีแบบ เพราะว่าช่วงหนึ่ง ขายดีมากสีเนี้ยนะคะ สีเป็น ชมพูนีออน เหลือบแดง เหลือบ โอ้ยไม่บอกไม่ถูก แต่สีสวยมาก ช่วงหนึ่งแบบทาทุกวันเลยอะตั้งแต่ได้มา จนแบบถึงขั้นสต็อกไว้สองแท่งเนี่ย มีอย่างเงี้ย <laughs> เวอร์ปะล่ะ อืม อืม นะคะ ก็จะได้สี วีว่าแกรมนิกกี้นะคะ อืม มันก็จะเป็นชมพูที่แบบ เราว่าทาง่ายกว่าตัวเซนต์เจอร์แมนเมื่อกี้นะเก้านาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวไปต่อคลิปสามนะคะ ยังไม่หมดเลย